อืม
ครับ
เนี่ยนี่ตัวเดียวนี่
ปูมาหกศูนย์
อืมหกศูนย์ตัวเดียวแล้ว
เออศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์
ตัวเดียวหกศูนย์โคโล
ศูนย์ตัวเดียวบน
ศูนย์ตัวเดียวบน
เออล่าง ล่างห้าตัวเดียวหาใส่โอ
ล่าง
เอ้า
หาตัวเดียว
ห้า
เออ
ใส่เอา
ล่าง
ได้
อ๋อ
ห้า
ทำนี่ละ
หาเข้าอยู่ตัวดิ
จับหาแล้วหาใส่มาเลยได้ละ
ล่างห้า ห้าศูนย์แล้วครับปู
หาศูนย์บ่
ห้าศูนย์ห้าส่วน
ห้าศูนย์เข้าบ่
อืม
เออ นี่อันนี้ข้างล่างล่างได้หนีล่าง
ห้าห้า
บน ละว่าศูนย์แหม
ล่างล่างห้า
ห้าหลักใดครับปู
แต่อยู่หลักไหน
ห้า
เราได้ให้ได้ไปจับใส่เอา
เออแล้วแต่เอา
จับเสียเอาเนาะ ไปมักตัวใดก็ใส่เอารถพี่น้องเลย
มามาหาล่าง
ปูปูมักที่สุดหกศูนย์
คำนวณได้สั้น
อืม
ตัวนี้นี่ศูนย์นี่มาบน
เอา
อืม
มักศูนย์
ตั้งจะไปติดตัวไหน
อืม
มักศูนย์บนล่างหา
มากตัวนี้เออว่ามากมากตัวนี้นี่
มักหกศูนย์
มากหกศูนย์
ครับท่านผู้ชมจดเอาไว้เด้อครับเด้อหก
คือมากเป็นส่วนตัว
ครับ
ศูนย์นะครับผมสีบ่ขึ้นตัวเลขให้นะครับผมจดเอานะครับหกศูนย์
ซื่อๆดอก อืมมากหกศูนย์
ฟังเสียงเอาเด้อคุณผู้
นะครับ
อืม
ชมครับ
เอาเสียงเอา
แต่ว่า
ฟังเสียงจิ้งหรีดอยู่ในป่า
ถือว่าถือกับพิจารณาเอา
หมื่นมืดเลยครับ
เพียงจะให้แนวทางที่ซื่อ
ป่าสร้าง
เป็น
อืม
ป่าสร้างอืม
แนวทางเด้อครับครับ
ถ่ายพระเอกพี่ดอก
อืมกูบ่ให้
หนาวแห้งเด้
บ่ให้หลายตัวดอกนี่
ครับสวัสดีครับผม
<laughs>
เป็นจะได้ปูงวดวังหนึ่งนี่ครับเป็นจะได้มีคนโทรมาหลายบ่งวดวัง
หนึ่ง โอ้หลายแล้ว
มัน
อืม
จนรับสายบ่หวาดบ่ไหว
เป็นเกิด
อืม
เกิดจากอีหยัง
เออ
ปัญหาเนี่ย
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปดอืม
หนึ่งสี่แปด
หนึ่ง
มันเป็น
ครับผมหนึ่งสี่แปด
สี่แปด
มันเป็นอย่างไรครับปูหนึ่งสี่แปดเป็นเลขอีกอย่างไร
เออว่าแต่ว่าตัดเหรียญเราตัว
เนาะโอ้
สองศูนย์
เสารถปูเนาะเสารถ
หนึ่งสี่แปดตัดเหรียญสองตัว
อืมเสาเอาเสา
ครับ
ครับ
มันก็ออกอีหลี
เอาเอา เอาของปูนี่แหละนี่
เอาของปูเนี่ย
มานี่ได้เด่นศูนย์นี่นี่นี่ศูนย์กับเจ็ดเจ็ดบ่มีเหลือศูนย์งวดก้อนบ่มีเจ็ดเหลือสี่นี่เห็นมั้ย
เอาคำนวณของปูนี่แหละ อืม
อืมเห็นบอชัดๆเลย
งอเก้าสี่แปดสี่ไปทั้งบนทั้งล่าง
บนล่างๆเลยอ๋อ
อืม
วันนี้ก็มีตัวนี้ละนี่
โอ้ศูนย์โคโลตัวเดียว
ศูนย์โคโลตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียว
ที่ไปติดไฟเขานั่นละ
หาตัวเดียวโคโลด้วย
ล่างห้าบนศูนย์
บนศูนย์ล่างห้า
บนศูนย์
อืมล่างห้า
จับใส่เอาตัวเรามาคือหกศูนย์
อืมให้ให้ให้หาใส่เอา
ครับ
หาที่เอา
กูบ่ประกบให้เพียงแต่ว่างให้ตัวเดียวไป ให้ล่างอ่ะ
มักมักหกศูนย์
มาหอด
น่ะบนนี่หกศูนย์ตัวเดียว
มาหอดยำคำยำคืนนะครับพี่น้อง
กลางพอง นี่คือเป็นเลขคำนวณ
ครับ ทีมงานเราเดินทางมาถึงที่นะครับฮอดหมองฮอดบอล
ครับ เป็นสูตรคำนวณบ่แม่นบ่แม่นเลขซ่อง
ฝันกับฝันเห็นแต่คนตายไหม
อืม
ครับเป็นจะได้ความ
ฮะ
อืม
ฝันปู
คนตายห้าคนไหม
คนตายหาคน
เอาไปนอนเลี้ยงกันไว้แต่ละอยู่เอาตายสักคนนะเบิ่งดูท่าน
ปาด อืม
นี่ตั้งแต่ผู้คนตายนั้นเป็นผู้ชายเบิด นอนอยู่โลงศพเอาเลี้ยงกันแต่ละ
ว่ากะ ศูนย์ห้าห้าแล้วท่าน
อ่าตายผู้ชาย
สายผู้ชาย
ห้าคน ตายน่ะ เอามาจังไดเนาะนี่วะ
ฝันฝันวันนี้บ่ปู
ไม่สวดมัติกาเพราะว่าสวดมัติกาบางตระกูลในแนวปูสั่น เลือดเต็มตัวบักได้ก็เลย แล้วมันจะมีศูนย์บ่ศูนย์หยังวะ
อืม
อืม
คนตายกับศูนย์คนตายกับศูนย์สี่แปดละปู
นี่ละ จังวะความฝันกับฝันจังสั้น
ครับ เบิ่งในตำราดอกว่าผมเคยเบิ่งในตำรา
โอ้ก็เลยว่า เลขมันสิมีศูนย์ว่ามันตาย ตายห้าคน มันสิศูนย์ห้ามันสิศูนย์หกเด้อนั่นละ
เนาะ แม่นแม่นปัวอาจจะศูนย์ห้าศูนย์หก
แต่ว่าเป็นผู้ชาย
ศูนย์ห้าศูนย์หกกับหกศูนย์หนึ่งตัว
ผู้ชายเด็กห้าคน
หกศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกตัวปูกับมา
นี่เลย
เออนั่นแล้ว
มาสั่น
นี่แล้วเนี่ย
อืม
นี่แล้วเนี่ย
นี่ละเอาตีเอาแบบนี้ละอยู่นี่ละ
ศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียวโคโล
คือมันจะออกใส่นี่บ่ห้าศูนย์บ่
ไม่เห็น
คือจะหกศูนย์
อืม
ครับเป็นไปได้เป็นไปได้ทั้งสองช่อง
บนหน้าล่างห้าบ่คือบนศูนย์ล่างศูนย์บ่ มันเกี่ยวกันอยู่นี่ได้เลข นั่นละสูตรปูคำนวณนั่นก็คำนวณให้ว่า
อืม
เจ็ดกับสี่เนาะมันก็มาสี่มันบ่ล่ะบนล่างพอมันไปเห็นว่า
ครับ ตัวนี้
ศูนย์บ่ถึง
ศูนย์บน ล่างห้า ปูมักตัวเดียวคือหกศูนย์
หกศูนย์แล้วแล้วแล้วหนึ่งหกได้ปูนี่หนึ่งหกตัวนี้ได้ครับนี่มาจะได้มาได้เป็นศูนย์หนึ่งบ่ครับปู
คือคือจังสี่นะงวดก้อนนี่ได้เจ็ดกับสี่
ครับเจกับสี่ครับผม
อืม
สี่ดับเอาเจ็ดดับเหลือสี่บนตัวเดียวออกเก้าสี่
อืมออกเก้าสี่
อืม เออบานี้เก้าสี่ตั้งเก้าสี่สิบสามบวกบานี้สี่บวกสามเป็นเจ็ดเก้าบวกศูนย์หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์เจ็ดดับ
อืม
มันมีสูตรดับอยู่เหลือศูนย์บนตัวเดียว
ศูนย์บนตอนนี้ศูนย์ศูนย์บนหา
อืม
อืมเออ
ล่าง ศูนย์บนห้าล่างเนาะสูตรของปูเป็นเป็นมันเป็นสูตรคำนวณนะปูเนาะของ
อืม
ศูนย์บนห้า
ปู่ส่องดาว
สูตรคำนวณแล้ว
ล่าง อืม
บ่บ่ต้องเอาเบอร์โทรลง
ครับบ่ต้องเบอร์โทรครับบ่ไหว
มันบ่ไหวแล้ว
ปูบ่ไหวแล้วครับ
ถามข่าวเนี่ยปูงวดว่าหนึ่งนี่เป็นจังไดนี่ก็โทรเข้ามาหลายบ่งวดว่า
ถามข่าวนะครับ
โอ้ยหลายรับบ่ไหวเลยมื้อนั้น
หนึ่ง ครับ
บอกปูแล้วว่า
สาย
ท่วงมาแล้ว
อย่าให้เอาลง
นี่ตันกันเนี่ยว่าปวดออกก็บ่ออกปวดออกก็เลี้ยงเขามาปวดออกเลี้ยงเขามาคือจะงวดที่ต้อนงวดของห้องแต่ละตัวแต่ละตัวนั่นละเลี้ยงกันเขาแบบนั้นละ
เออนั่นแหละบอกปูแล้วว่าอย่าบอกอย่าอย่าให้เบอร์โทร
ส่วนมากจะได้เบอร์น้ำมือเจ้านั่นละเออ
ปูก็บ่ปิดเครื่องเลยเนาะ
โอ้
บอกแล้วปู
ย
อืม
ปูอย่าให้เบอร์โทรเข้า
มัน เจ๊แยกซิมบ้านี่เจ๊หน้ามันตัวเขาบ่ แยกซิม
ครับ
อ่า
อืม
นี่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  มันออกอ่า ห้าหนึ่ง เออสิบสาม บวกมันสิได้หกได้สี่เลขออกศูนย์สี่เห็นบ่มาบ่นี่สี่ว่าตัวหนึ่ง
งวด งวดก่อนเนาะ
มันเนี่ยสิบสามบวก
อ๋อ
มันได้หนึ่ง
ครับ
ได้เจ็ด
ครับ
เลขออกหกหนึ่งเห็นว่าน่ะ
ครับ
เออมาหนึ่ง นี่อันนี้มาสี่
อืม
มันที่บวกน้ำกัดเด็ก
ครับ
อืม
เออมานี่
สูตรปูนะครับ
สูตรปูฮะ
ได้สี่ ได้เจ็ดว่าหัน เห็นว่ามันมาออกแปดสี่ออกล่างออกใกล้ๆบนแล้วออกเก้าสี่อีกเห็นป่ะ
ครับครับ
บานนี้กัน เก้าสี่ ได้ศูนย์ได้เจ็ดนี่มาบนสองตัวนี้
มาบนสองโต้อ๋อ
ครับ
พอตัดแล้วนี่เจ็ด
ครับแล้ว
พอตัดเจ็ดแล้วเหลือศูนย์ตัวเดียวอืม
อืม ตัดเจ็ดเจ็ดดับ
เหลือศูนย์ตัวเดียว
เหลือศูนย์ตัวเดียว
เหลือศูนย์ตัวเดียวบน
บน
สรุปแล้วก็เป็นหกศูนย์
หกกับศูนย์
มันออกเออ
แม่นบ่ปูหกศูนย์หกศูนย์ที่ปูมากที่สุดหกศูนย์ศูนย์หก
เออตัวดิน คือคอยสังเกตจังที่ ได้หนึ่งเจ็ดออกหกหนึ่งออกใกล้ๆกันได้ดิเห็นปะ
ครับ
อืม
หกศูนย์ท่านผู้ชมนะครับผม
บ้านนี้ออกได้เจ็ดกับสี่ออกแปดสี่เห็นปะ
ครับ
ใกล้ๆกัน
หอดหอดหอด
บ้านนี้ศูนย์กับเจ็ด คันว่าก็คือหกศูนย์ศูนย์หกแล้วเนี่ย
อืม
นี่ละ
ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ศูนย์หก
ตัวเดียวเลย
ศูนย์แปดเป็นไปได้บ่ถ้าไม่ขึ้น
ไม่ได้ให้หลายตัวซ้ำงวดนี่บนคู่เดียวเลย
เหมือนคุณเดียวนะปูเนาะ
เออ
บนหกศูนย์คู่เดียว
ล่างเนี่ยให้ห้าตัวเดียว
อืมบนบนนี่ศูนย์
เออบนคู่เดียวเลย
ศูนย์หก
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 ศูนย์หกหก
หกศูนย์
ล่างนี่
ศูนย์
ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
กลับตัวด้วย
อืมครับ
อืม
ศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์
อันนี้
หากะข้างล่างก็คือ
อันนี้เป็นเลขคำนวณ
เลขคำนวณลูก
ล่าง
เลขคำนวณปู
ครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนี่เป็นเพียงสูตรคำนวณของปู่ส่องดาวนะครับผม
เลขสูตรคำนวณซื่อๆเลขฟันเลขอิหยังกับฟันก็คือเห็นแตะคนตาย
ล่างหาตัวเดียวเลยครับพี่น้อง